สวัสดีวันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ จะเจอกันทุกวันศุกร์นะคะ กับตาตอนยอนไลฟ์ของเรานะคะ วันศุกร์อยากกินอะไรก็ต้องได้กินนะคะ ตามประษา แม่บ้าน อ่าแม่บ้านกลางกรุงนะคะ แม่บ้านเรียบด่วน
เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งสังเกต ทรงผมพี่เปลี่ยนไปปะเนี่ย
เปลี่ยนไป
ไปทำอะไรมาพี่
ก็ไปตัดนะคะอีฉัน ทำสีผมนะคะจาก Princess Wellness and Spa นะคะ
อืม
เป็นสปอนเซอร์ by คุณเปเป้นั่นเองนะคะ ก็ นอกจากจะหัวแล้วนะคะหัวถึงตีนเลยนะคะ ห
อืมั
วจรดเท้าเลยนะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะ Princess นะคะ ซึ่งเป็นสถานเสริมความงามที่แบบว่าอยู่มาตั้ง สามสิบ กว่าปีแก
ใช่
เรื่องของเรื่องนะ ปกติอะ ไปสถานบริการไหนนะไม่ว่าจะโรงพยาบาลคลินิก ร้านค้าอะไรก็แล้วแต่ มันจะต้องมีพนักงานที่อายุน้อยกว่าเรา
อืม
แต่อันนี้พนักงานอายุมากกว่าเรา <laughs> แล้วมากด้วยก็คือแบบ เขาทำงานตั้งแต่สาวๆแก
อืม
จนอายุห้าสิบกว่า
อืม
โอ้โห แสดงว่าลูกค้านี่เขาติดใจมากเลยนะ
แต่ไม่เท่าออฟฟิศพี่นะ
ทำไมออฟฟิศฉันเป็นไง
หกสิบห้าบวกก็มีนะพี่
<laughs> อันนั้นมันอันนั้นมันข่าวอันอันนี้เขาเพิ่งเปิดมาได้ประมาณสามสิบปียี่สิบกว่าปีนะคะ
เออ อืม อืม
อันนั้นเกินเลยค่ะ เกินสี่สิบห้าสิบปีแล้วนะอันนู้นนะนะคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ก็ร้านไหนที่มีพนักงานอายุมากนี่แสดงว่าคุณภาพเขาดีนะ ลูกค้าอุดหนุนต่อเนื่องนะ ก็ขอบคุณ Princess ด้วยนะคะ Princess ที่อยู่แถว
เอ้ยแต่พี่ดูเด็กลงเลยนะ
อ่าทาวน์อินทาวน์ จริงอ่าก็วันนั้นนะมันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าโปรโมชั่นนะคะ เป็นแพ็กเกจใหม่ที่แบบว่าช่วงนี้เขากำลังฮิตเลยนะ มันคือเขาเรียกว่า all day beauty buffet คือหนึ่งวันอ่ะคุณจะทำอะไรก็ได้ถ้าคุณไหว วันนั้นฉันแทบจะเป็นลม ฉันไปถึงประมาณ สิบโมงครึ่งไปกินข้าวร้านเป้ก่อน เสร็จแล้วก็ทำไอ้นี่เว้ย อ่า อย่างแรกเลย ทำสปา
อืม
ทำสปานะเขาก็ไปขัดตัวนะ ขัดตัวแล้วก็แช่น้ำนมนะ นั่นแหละ ประมาณนั้น
ผมผมก็ส่งไอดอลไปร้านพี่เป้สองคน
ก็
พูดเหมือนกันหมดเลยออกมาเหนื่อยมาก
ออกมาเหนื่อยมาก
<laughs> ออกมาเหนื่อยมาก
ออกมาเหนื่อยมากจะเป็นลม โอ้โห กว่ากว่าจะครบ คือ คือถ้ามีเวลามากกว่านั้นก็สามารถที่จะ ทำ ไปจนร้านปิดอ่ะ อันนี้ก็ร้านเขาปิดทุ่มหนึ่งใช่ไหม แต่ฉันออกมาประมาณหกโมงครึ่ง
อืม
นะ อย่างแรกเลยทำนี่ทำสปานะคะ อาบน้ำแร่แช่น้ำนม เสร็จแล้วก็มาทำสีผม จะทำเล็บแต่ว่าพอดีเล็บยังดีอยู่ก็เลยไม่ได้ทำเล็บ เขาก็แบบเป็นแบบครบวงจรนะ มีมีแบบหัวจดเท้าอ่ะ จะต้องการอะไรก็ได้เลยนะคะที่ Princess นะคะทำผมเสร็จไปทำอะไรต่อรู้ไหม
ทำอะไรฮะ
ไปใส่เข็มขัด เพื่อกระชับหน้าท้อง
อืม
เขาบอกว่าพี่ติ๊กคะพี่ติ๊กมีพุงหมาน้อยไหมคะอีฉันจะบอกว่าอีฉันจะบอกว่ามันไม่ใช่หมาน้อยแล้วค่ะมันหมาใหญ่เลยค่ะมันหมาบิ๊กเบิ้มเลยนะคะแต่ว่าวันนั้นมันก็เป็นเข็มขัดแกเขาบอกว่าเหมือนพี่ซิทอัพอะค่ะ
อืม
อีฉันก็ต่อสู้กับไอ้เครื่องเข็มขัดนั้นไปประมาณสี่สิบนาทีมันแบบคือมันฟึบฟึบฟึบอย่างเงี้ยแกเหมือนมันดูด เหมือนมันดูดท้องเราอะแต่เราก็ต้องเกร็งท้องด้วยนะ
อืม
เขาบอกว่าไขมันไม่ค่อยมีเลยค่ะโอ้โหดีใจมาก
มันเป็นเครื่องไอ้นี่พี่เครื่องเครื่องทำซิกแพคใช่ไหมที่พี่
อ่ากระชับซิกแพค
ทำอะ ใช่
คือฉันอะทำแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าทำแบบหลายๆครั้งมันก็น่าจะเห็นซิกแพคนะแก
พี่ทำได้เรื่อยๆนี่ คือใครไปโครงโครงการนี้คือพี่เป้ให้ทำได้เรื่อยๆแค่โพสต์รูปก็พอ
อ่า จริงเหรอคะคุณเป้
ใช่จริงๆจริงๆเพราะว่าเขาเขาก็พูดกับไอดอลพี่ไปอย่างนั้นมาได้เรื่อยๆแค่โพสต์มาถึงก็โพสต์ก็พอว่าทำอะไร
จริงเหรอคะ อ้าวเหรอ วันนั้นฉันเห็นเมโลดี้หายเป้ก็เลยหายไปด้วย <laughs> วันนั้นเป้กำลังไปทำงานอยู่นะก็เลยไม่ค่อยได้แบบเม้าท์มอยอะไรกันนะอ๋อเหรอคะ
อ๋อ มันมีไอเนี่ยไอพี่ที่เครื่องสลายไขมันน่ะที่มันจุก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 อะเออพี่ลองอันนั้นอันนั้นดี
อ่า จะต้องไปสลายนะเพราะว่าเรากินเยอะนะคะแล้วก็พอวันนั้นใส่เข็มขัดเสร็จฉันไปทำอะไรวะแก
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ไปเข้าห้องออกซิเจนนะคะเติมออกซิเจนให้ร่างกายนะคะมันก็จะเป็นแบบห้องแบบเหมือนยานอวกาศเลยนะคะเป็นเป็นแบบว่าออกซิเจนเข้าไปเนี่ยเขาโอ้โห มีมีเก้าอี้นอนอย่างดีมีขนมมีน้ำอะไรให้กินทุกอย่างอยู่ในอยู่ในนั้นประมาณสี่สิบนาทีตอนขึ้นเหมือนขึ้นเครื่องบินเลยนะคะมันก็จะแบบหูอื้อๆนะคะตอนออกก็หูอื้อๆเหมือนกัน
วันนี้ทำเมนูอะไรแป๊บหนึ่งนะครับให้พี่ติ๊ก present สปอนเซอร์แป๊บหนึ่งนะทุกคน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พรี present หน่อยว่าอีฉันไป ทำสวยอะไรมานะคะพอเข้าห้องออกซิเจนเสร็จเนี่ยทำอะไรต่อวะ
อืม
ลืมละ เอาเป็นว่าทำหลายอย่างเหลือเกินวันนั้นอะทำประมาณห้าอย่างนะคะตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยออกมาเหนื่อยเลยแต่แบบสดชื่นนะแล้วก็อีกวันหนึ่งอีฉันก็ไปถ่ายโปสเตอร์คอนเสิร์ตนะคะคอนเสิร์ตมีชื่อว่า เก้าสิบ ซูเปอร์คอนเสิร์ตอะไรสักอย่างนะคะก็จะเป็นศิลปินแกรมมี่นะคะหลายๆวงหลายๆศิลปินเลยนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูโปสเตอร์แล้วกันนะคะมีมีชั้นเมต้ามิสเตอร์ทีมนะมีพี่ตุ้ยธีรพัฒน์นะนี่คนนี้จะต้องไปดูให้ได้เลยยารินดานะคะยารินดานี่เขาเป็นสถาปนิกนะคะอยู่ที่หัวหินเขาไม่มาออกคอนเสิร์ตง่ายๆนะเธอพวกเธอ
อืม
ถ้าพวกเธอมีตังค์พวกเธอต้องไปซื้อบัตรนะแล้วก็ไปดูยารินดานะเขาไม่รับคอนเสิร์ตแบบเล็กๆกระจิกกระจ้อยเขาไม่รับนะเธอ
อืม
ร้านรวงต่างๆเขาไม่รับเพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตเนี้ยพิเศษมากเลยมันจะมีศิลปินที่แบบ ที่เขาไม่ค่อยได้ออกมาโชว์ตัวเธอแล้วเขามาแล้วก็แบบไม่ค่อยได้ออกมาร้องเพลงอย่างเช่นฉันเป็นต้น <laughs> อย่างเช่นฉันเป็นต้นเพราะว่าฉันนะไม่ค่อยได้รับงานร้องเพลงเพราะฉะนั้นฉันก็จะรับแต่งงานใหญ่ๆนะพวกเธอต้องไปดูกันนะที่ไหนรู้ไหม Impact Arena นะพวกเธอ
อืม
โอเควันนี้พวกเธอฉันจะทำพาสต้าไอ้นี่กัน อยู่ๆก็ลืมเว้ยเป้
คุณธนารังสีบอกว่าเขาไปแต่งงานฟรีใช่ไหม
เออฉันน่ะไปงานฟรีเยอะแล้วนะคะไอ้ต้าก็ไปงานฟรีเยอะแล้วมันจะต้องไปงานที่แบบได้ตังค์บ้างพวกเธอใช่ไหมอ่ะมียุงเข้ามานะคะช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะก็ระวังยุงกัดนะเธอเดี๋ยวมันเป็นไข้เลือดออกนะฉันฉันฉีดไข้หวัดใหญ่แล้วมันจะป้องกันไหม
อืม
ป้องกันไข้เลือดออกไหม
ไม่เกี่ยวเลยพี่แค่แค่เลือดออกไม่มีวัคซีน
ไม่เกี่ยว อ่ะวันนี้นะคะฉันอะ ฉันเหมือนฉันเคยทำเมนูนี้แล้วหรือเปล่าฉันก็ไม่แน่ใจไม่เคย
ไม่เคยพี่
coned beef นะ
ใช่
อ่ะ coned beef coned beef เนี่ยมันก็คือแบบเป็นเนื้อกระป๋องนะมันจะเป็นกระป๋องกระป๋องอย่างนี้นะคะซึ่ง ฝรั่งนะเขาก็จะแบบเอามาผัดใส่สปาเกตตี้เอามาย่างกินกับขนมปังอะไรก็ว่าไปอย่าง
เมนูนี้นี่คือสปอนเซอร์ตาต่อนยอนชอบมากใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมดูจากอะไรจาก
ผัด คือคือปกติอะ
วัตถุดิบแล้วน่าจะใช่
อ่ะ ปกติครั้งแรกเลยที่ฉันไปกินฉันไปกินอยู่ร้านหนึ่งเขา เอาเส้น พาสต้าเนี่ยมาผัดใส่ coned beef แบบแห้งๆเลยนะอ่ะว่าแล้วฉันก็เปิดไฟก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยววันนี้จะไม่ได้กินกันนะพวกเธอ
อืม ใช่ครับ
มานะคะ
ใช่ครับพี่พี่พี่ติ๊กใช้เวลา present สปอนเซอร์ไปแล้วสิบนาที
สิบนาทีนะคะ พอเขาบอกว่าเขาจะทำฟรีให้ฉันตลอดชีวิตฉันก็เลยพูดไม่หยุดเลย
ไม่เขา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 บอกว่าได้แค่แบบพี่ไปทำอะไรแล้วโพสต์โพสต์รูปก็พอ
อ๋อโอเคนี่เดี๋ยว ฉันก็จะต้องทำสวยให้มากกว่านี้นะคะเพราะว่าเดือนหน้าฉันจะห้าสิบแล้วพวกเธอ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวฉันจะต้องทำ coned beef ให้มันแบบแห้งๆก่อนทอดให้มันแห้ง
คุณชนกภูลบอกว่าวันนี้น่ารักมากค่ะ
ๆน่ารัก
แน่นอนนะไปทำสวยมา
แล้วทำพี่เป็นเซตมานะคะเขาทำหัวจดตีนเลยนะคะ
ใช่ฮะสปอนเซอร์สปอนเซอร์เข้า
เหนื่อยมากเลยค่ะ น่าจะสปอนเซอร์ตั้งนานแล้ว อ่ะเดี๋ยวเอาช้อนตักดีกว่านะคะ ช่วงนี้เป็นไงคะคุณ ทำ อะไรกันนะคะก็ทักทายพูดคุยกันได้นะคะนี่เป็น coned beef นะคะเมนูนี้นะคะกินครั้งแรกที่ร้านร้านหนึ่งที่เป็นตำนานนะคะแล้วก็แบบรสชาติมันเหมือนมาม่าผัดอะใส่หมูหยอง
อืม
หมูกรอบแห้งๆหมู หมูอะไรอย่างเงี้ยหมูที่มันแบบแห้งๆกรอบๆหอมๆอะ
แล้วแล้วเนื้อกระป๋องอันนี้เอาไปทำอะไรได้อีกมั่งพี่
ไปหาใน Google เอานะคะ
นะ
แล้วแล้วดูเด็กบ้านฉันมันเปิดกระป๋องไม่เป็น
อืม โอ้โหแล้วเก็บยังไงเนี่ย
ใส่ถุงไงใส่ถุง
อืม
อ่า เราจะเอามาแบบทอดก่อนนะคะ ด้วยใช้ไอเนี่ยค่ะ ใช้น้ำมัน เราจะแบบช่วงเนี้ยฉันอะพยายามที่จะลดน้ำหนักแล้วก็แบบ เลือกกินที่แบบ ที่มันดีต่อสุขภาพหน่อย ฉันก็เลยจะใช้ น้ำมันมะกอกนะเธอ ใช้น้ำมันมะกอกช่วง
แต่ล่าสุดเขาบอกว่าตอนนี้น้ำมันหมูดีสุดนะที่เขาวิจัย ผมก็ไม่รู้ ก่อนหน้านั้นเขาบอกน้ำมันหมูแย่สุด ตอนนี้เขามาวิจัยใหม่เขาบอกว่าน้ำมันหมูดีสุด
คือถ้าเรากินหมูได้อะเราก็กินน้ำมันหมูได้ไงแก
อืม
มันก็เป็นธรรมชาติไหมอะ
อืม
แต่ก็ไม่รู้นะ ฉันพยายามแบบไม่ไม่กินแบบมันมากอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเรามาทอดให้มันกรอบๆนะ
อืม
เราต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ อันนี้เขาจะปรุงรสมาอยู่แล้ว
อ่า
นะคะ เราทอดให้แบบกรอบๆแล้วเดี๋ยวเราจะ ผัดใส่เส้นพาสต้าของเรานะคะ รสชาติมันก็จะเหมือนไอเนี้ยแก
อืม
เหมือนมาม่า มาม่าผัดใส่ไข่อะ
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าเขาใส่ผงมาม่าหรือเปล่านะที่ร้านอะ
อ่า
เราคิดว่าเราจะใส่ผงปรุงรสแทน แต่เดี๋ยวต้องชิมก่อนเพราะว่าไอเนี้ยมันเค็มแล้วนะ เดี๋ยวเรามา
กินที่ร้านสองร้อยได้ไหมอันเนี้ย
ได้
สองร้อยเลยเหรอ
เพอเพอสองร้อยห้าสิบแก
จริงเหรอ
เออ แค่ไอเส้นพาสต้าผัดใส่เนื้อกระป๋องเนี่ย
อืม เนื้อกระป๋องนี้เท่าไหร่
อันนี้หนึ่งแถมหนึ่งถึงซื้อมา
เท่าไหร่อ่ะพี่
แพงอยู่นะ
เหรอ
อืม
แต่เขาคงไม่ใส่เยอะเท่านี้มั้งถ้าขายจริงอ่ะ
ก็ใช่
อืม
นี่น้อยแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวเผื่อเอาไว้โรยนะคะ มันจะใช้ตรงที่ทอด coned beef เนี่ยนะคะ
อืม
ก็อย่าลืมนะคะ กันยานี้ คอนเสิร์ตนะ เก้า
อ่ะอีกรอบอีกรอบฮะวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ฮะ
เก้าศูนย์ ซุปเปอร์คอนเสิร์ตวันที่ สิบสาม
อืม
นี่ไปถ่ายโปสเตอร์มาแล้วนะคะ มีหลายวงเลย หลายศิลปินนะคะ
สิบสามกันยานะฮะ
กันยาปีนี้นะเธอ
อืม
อย่าไปปีหน้านะ เดี๋ยวเราก็ผัดนะคะ หอมไหมคะ หอมไหม
หอมหอมหอมมาก
วันนี้นะคะมีแขก อ่า วี ไอ พี มานะคะ เป็น ซี อี โอ นะคะ จาก พี เอส ดับเบิลยู ดี ไม่ใช่ มีฮัตตูนนะคะ ฮัตตูนแล้วก็คุณ คุณแม่มา ดิฉันก็เลยสั่งปลาเผามาให้คุณแม่กินนะคะ เพราะปกติฮัตตูนมาจะไม่มีอะไรให้กิน
อืม
แต่วันนี้แม่เขามานะคะ ดิฉันก็เลยสั่งปลาเผาส้มตำมาให้เขากิน
คุณจิ๊บถามว่าจองบัตรเมื่อไหร่นะคะ
จองบัตรเมื่อไหร่เดี๋ยวรอดูโปสเตอร์ก่อนละกันนะคะ รู้สึกว่าเดือนหน้านะมั้งคะ เขาจะปล่อย เริ่มโปรโมทปล่อยขายบัตรนะคะ คุณจิ๊บ เนี่ยลูกฉันนะโดนขังอยู่ข้างบน
อืม
เพราะว่าเห่าแขกนะคะ อ่า ทอดให้แห้งๆนะคะ ทอดให้แห้งๆ อ่า ต้องแห้งกว่านี้ แห้งแห้งแห้งเลย แต่ไปกินที่ร้านน่ะ corned beef มันจะเป็นเส้นๆหน่อยไม่รู้เขาใช้ยี่ห้ออะไรเธอ
อืม
เป็นเส้นๆเหมือนหมูหยองอ่ะ เขาเรียกอะไร หมูหมูอะไรที่กินกับข้าวต้มกับข้าวเหนียวอ่ะหมูฝอยเออเหมือนหมูฝอย
แต่หอมมากเลยนะ
นะคะ เอาหอมมากเลยอะค่ะ
ใช่
เราต้องใจเย็นนิดนึงนะคะไอตัวเส้นน่ะไม่เท่าไหร่ตัวอันนี้จะต้องสำคัญนะคะที่แบบ
อืม
ที่จะต้องแบบ แห้งนะคะ
ไฟอ่อน
ไฟอ่อนๆแต่เดี๋ยวมันจะ ไหม้นะคะฉันเอา อ่อนอีกนิดนึงอ่อนอีกนิดนึง โอเคโอเค นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ๆอันนี้คือเอาไว้โรยข้างบนใช่ไหม
เอาไว้เลยแต่ว่ามันมีน้ำมันนิดนึงเดี๋ยวรอให้มันเซ็ตตัว
อืม
กลัวมันเค็มไง อาจจะไม่ต้องโรยแล้วไหม
อ่า
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราใส่เส้นนะคะ กระทงกระเทียมก็ไม่ต้องใส่
เหลือนิดนึงไว้คลุกใช่ไหมเนี่ย
กระทงกระเทียมก็ไม่ต้องใส่แล้วมั้งเนี่ยอันนี้มันแล้วเนี่ย
ไม่ต้องแล้วเหรอพี่
นะคะเส้น อึ๊บอ่า นี่ ง่ายๆนะคะ มันเป็นอาหารสำหรับคนที่แบบ ไม่มีอะไรจะกินแล้วอะเธอ อยู่หอประมาณนั้นนะคะ
ราคาไม่อยู่หอเลยพี่
ราคาไม่อยู่หอเลย
<laughs> ใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่า corned beef มันแพง
ใช่ราคาไม่ไม่น่าเป็นอาหารเด็กหอเท่าไหร่นะ
จริงๆจะต้องใส่ไอ้นี่นิดนึง พริกแห้งแต่ฉันว่าไม่ดีกว่า
โอ้ยเนียนแล้วอ่ะเนียนแล้วอ่ะ
ฮะ
เนียนแล้ว
เนียนนะคะ
อืม อันนี้ต้องใส่ใบโหระพาอะไรด้วยไหมพี่หรือไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง ที่ร้านคืออย่างนี้เลย ขายขายจานสองร้อยกว่าบาท
แค่เนี้ย แค่เนี้ยนะ
ให้น้อยกว่านี้
จริงดิ
จริงแก
เอากำไรไปไหนวะ
อ่ะ มันค่าที่มันแพง
อืม
แต่ว่าร้านนั้นนะเป็นที่ขึ้นชื่อเรื่องสปาเกตตี้นะคะ
อืม
ผัดมา สามสิบสี่สิบ ปีนี่คืออร่อยมากอะ่ะ
อืม
โอ้
เดี๋ยวทดลองทำเย็นนี้ค่ะจากคุณชนกกูลฮะ
แต่ corned beef มันเป็นเนื้อวัวนะดาวแต่มันมีแบบหมูก็มีนะพี่ดาว ดาวลองลองผัดให้เออร์วินกินนะ
เยาวราชเยอะแยะแบบนี้ เหรอ
อันนั้นมันหมี่ซั่วเธอ
<laughs> เอาเหรอนี่ก็อินตามนะเนี่ยเอา
เออ ในวันลาดอันนั้นมันหมี่ซั่วตรุษจีนนะเธอ
อืม
โอ้ แป๊บหนึ่งนะเธอฉันขอชิมเส้นก่อนว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวฉันจะเติม อืม เราจะผัดแห้งๆนะเพราะฉะนั้นเราจะเติม ผงปรุงรสนิดนึงนะคะเพราะว่า มันจะต้องเป็นกลิ่นแบบ เหมือนเหมือนมาม่าหมูสับอะแก แล้วมันเข้ากันมาก เฮ้ย ฉันรู้สึกว่าไอเนี่ยมันผัด ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ เนี่ยไอตะหลิวอันเนี้ย มันเป็นซิลิโคน coned beef ค่ะ coned beef นะคะ เราชิมก่อนชิมเส้นก่อน อืม ผงปรุงรสแล้วก็ เข้านะคะ ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง นิดเดียว โอ้โห
อื้อหือ มันมาก
อ่ะมัน
หมายถึงว่าพี่ผัดดูมันมากนะไม่ได้หมายถึงอาหารมันใช่
ผัดดูมันมากเหรอ อ่ะใส่พริกไทยนิดหนึ่ง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอาละ เส้นมันก็สุกแหละแค่ผัดให้มันหอมเฉยๆใส่พริกไทยนิดหนึ่ง
โอ้โห
พริกไทยพริกไทย
ดูสนุกดีนะผัดอันเนี้ย
ฮะ
อืม
มันสนุกเลยใช่ไหมดีนะช่วงนี้ฉันไม่ได้ทำสวนอะไรเลยเพราะฝน
ใช่ อืม
พอฝนมันตกแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องทำสวน นี่ ให้ชิมเส้น อืม ผัดรสชาติไม่เหมือนที่ร้านหรอกแต่ก็ใช้ได้
อืมเชื่อ
อืม ค่ะ ว่าจะซื้อจานสำหรับพาสต้ามาก็ลืมนะคะ
อืม โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่อง
นะตามท้องเรื่องนะคะ
อืม
เป็นไง อ่ะ นิดหนึ่งนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็ อันนี้โรยหน้านิดหนึ่งนะคะ corned beef corned beef
โอ้โห
corned beef corned beef นี่ ดูดีเป็นไงคะ
หอมหอมเจ้าจากคุณสาธิต
ลืมเลยไหม ลืมใส่น้ำต้ม พาสต้า
อ้าว
<laughs> จริงๆแล้วต้องใส่น้ำนิดนึงแต่ไม่เป็นไร
อืมถ่ายจนเสร็จแล้วพี่
เออ ลืมค่ะ ลืมใส่น้ำต้มพาสต้าเลย จริงๆมัน
คุณสาธิตให้ดาวมาครับบอกหอมหอมเจ้า
ขอบคุณค่ะ คุณอะไรนะคะ สาธิตนะคะ
สาธิตฮะ
คุณสาธิตนะคะ เราเคยเจอ เราเคยเจอกันในไลฟ์ไหมคะคุณสาธิต
เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะเดี๋ยวไปถ่ายรูปเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปก่อน
อ๋อ นี่
พี่ติ๊กคุยกับแฟนคลับก่อนขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะคะ
อืม อ่าโอเค
นี่
ผมตั้งทิ้งไว้นะฮะพี่ติ๊กคุยกับแฟนคลับก่อนนะ
พาสต้า corned beef นะคะ
ครับ
หรือสปาเกตตี้ corned beef นั่นเองนะคะ แล้วก็จะแบบ มี corned beef ก็คือ เนี่ยเนื้อเนื้อกระป๋องแบบเนี้ย เนื้อกระป๋องนะคะ ถ้าไม่มีนะ เราใช้ทูน่าก็ได้นะ เอาทูน่ามา เอาทูน่ามาทอดกรอบๆนะ แล้วก็ผัดนะ จริงๆ ถ้าจะ อ่ะ ถ่ายรูปก่อนไหมคะ ถ่ายรูปก่อน
อ่าคุณสาธิตบอกว่าต้องใส่เส้นอีกเจ้าเพราะคุณติ๊กชิมเยอะแล้วก็พิมพ์หัวเราะมาฮะ
<laughs> รู้ได้ไง เดี๋ยวค่อยต้มเส้นใหม่นะคะ
โอเค
ฉันเดี๋ยวฉันจะไปกินนุ่นส้มตำนะคะ
นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
เอาฉันไกลๆหน่อย ฉันนะ รูปฉันนะใกล้มากเลย
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง สาม โอเค
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ Corned beef corned beef corned beef corned beef นะคะ นี่ ช่วงนี้มันหนึ่งแถมหนึ่งนะ
อึ๊บ
ฉันก็เลยว่าทำพาสต้า corned beef ดีกว่านะคะ
ถ้าไม่มีเส้นเอาหมี่ซั่วแทน
ก็ได้นะคะ ก็เป็นสไตล์จีนๆ <laughs> รู้เลยว่าใครถามเนี่ย
ใช่ฮะ
อ่า เรามาชิมเส้นกันมันต้องแบบ รสจริงๆอ่ะ ของที่อร่อยอ่ะ คือรสชาติมันต้องเหมือนมาม่าพอดีมันเครื่องปรุงมาม่ามันไม่มี
อืม
อืม
เป็นไงฮะ
อืม ก็เลยใส่รสดีแทน เพราะมัน น่าจะพอ
ถ้าถ้าใส่ถ้าใส่เนยแทนน้ำมันมันจะได้ไหมพี่
ก็ได้ก็หอม แต่วันนี้ฉัน ฉันลืมฉันใส่ไอ้นี่แทน
ใส่น้ำมัน
ไม่ได้ใส่เนย
อืม
แต่มันหอมไอ้นี่แล้วไง
อืม
อืม เส้นมันก็จะเป็นแบบ อัลเดนเต้หน่อย เคี้ยวสนุก เพราะที่ร้านเขาก็ทำเส้นแบบนี้คือ คือไม่สุกเกินไปนะคะ จะมีความ หนึบหนึบนิดนิดๆนะคะ
อืม
อร่อยฟิล์ม
ฮะเดี๋ยวชิมฮะเดี๋ยวชิม
เออเขาบอกถูกแล้วแหละว่าเส้นน้อยไป
ใช่ฮะ เส้นน้อยไปผม <laughs> ชิมจะหมดจานแล้ว
อันน้อยไปจริงๆน้อยไปจริง
อืม
<laughs> อืม แต่ที่ร้านอะ ไม่รู้ว่าเขาใช้ corned beef ยี่ห้ออะไร
อืม
เขาทอดออกมา มันจะเป็นเส้นๆเหมือนหมูหยอง
ต้องลอง search หา coned beef ที่เป็นเส้นๆหรือเขาเอาไปทำ
แต่นี่ก็อร่อยแล้ว
อืม
อือฮึ อร่อย
อ่ะ
ใคร ใครอยากรู้ว่าแบบ มันเป็นยังไงนะ ลองไปหาซื้อดู เอ่อ ในห้างนะช่วงนี้ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
มันก็เลยน่าทำหน่อย เอามาผัดใส่สปาเกตตี้นะ แล้วก็ถ้าใครมีผงมาม่าหมูสับนะ ใส่ไปหน่อยมันเข้ากันอร่อยมากเลย แต่ถ้าไม่มีก็ ใส่แค่ผงปรุงรส ที่เราใช้กันทุกวันก็ได้ ก็โอเคแล้วนะคะ หรือว่าอยากจะให้แซ่บอีกนิดนึง ใส่ พริกแห้งไปนะคะ แต่ว่าอันนี้เผื่อว่า คนไม่กินพริกนะคะ กระเทียมยังไม่ใส่เลยเนี่ย ปอกไว้ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย
อืม อ๋อจริงๆเขาต้องมีกระเทียมกับพริกแห้งด้วยใช่ไหม
เพื่อ จริงๆอ่ะไม่มีแต่เราใส่ได้เพื่อความแซ่บ
อืม
หรือเราอยากจะใส่ใบโหระพานิดนึงให้มันหอม อ่า มันก็อร่อยเหมือนกันนะคะ มันก็ feel คล้ายๆกับสปาเกตตี้ผัดเบคอนอ่ะ แต่ว่ามันจะใส่เป็น corned beef แทน เพราะบางที corned beef เนี่ยมันเก็บไว้ได้นานไง ใส่ช่อง freeze หรืออะไรเงี้ย บางทีเบคอนมันก็จะหมดอายุเร็วอะไรเงี้ย เราก็เลยใช้แบบนี้นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะเมนูที่แบบง่ายๆแต่อร่อยของเรานะคะ พาสต้า corned beef นั่นเองนะคะ ใคร ถ้าไม่มี corned beef นะ ก็ใส่เป็นไส้กรอกก็ได้ เป็นทูน่าก็ได้ ลอง adapt ดูนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ถ้าเราใส่ผงนัวยังไงมันก็นัว <laughs> โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วกับตาตนยอนไลฟ์ของเรานะคะ ก็ขอบคุณ Princess ด้วยนะคะ ที่ทำให้ฉัน สวยหัวจรดเท้านะคะ เดี๋ยวค่อยไปทำใหม่นะคะ ก็ว่างวันไหนก็ค่อยเข้าไปละกัน ขอบคุณน้องเปเป้นะคะ แล้วก็ขอบคุณคนดู แล้วก็ขอบคุณดาวด้วยนะคะ ที่ส่งให้วันนี้นะคะ ขอบคุณที่ดูย้อนหลัง แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาเจอกันทุกวันศุกร์ด้วยนะคะ มาเมาส์มอยกันไร้สาระทำอะไรกินกันเรื่อยเปื่อยนะ ก็ขอบคุณทุกคนถือว่าเป็นเพื่อนกันเป็น เอฟ ซี กันนะคะ ติดตามกันต่อไปวันนี้ไปกันแล้วกับตาตันยอนสไตล์บายติ๊กมิสเตอร์ทีม บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบาย